Big dreams start small. At GoDaddy, we help you take that first step.
การนี้ครับ
ตั้งแต่วันที่เสียท่าให้กับลิเวอร์พูลเมื่อ 31 สิงหาคมนะครับอาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้ถึง 13 จาก 17 เกมครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลแพ้ไปถึง 6 นัดนะครับใน 17 เกมดังกล่าวครับ
ตั้งแต่วันที่เสียท่าให้กับลิเวอร์พูลเมื่อ 31 สิงหาคมนะครับ
เกมเริ่มแล้วครับเป็นลิเวอร์พูลครับที่ได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ
อาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้ถึง 13 จาก 17 เกมครับ
บุกจากขวาไปซ้ายมือของหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ
ขณะที่ลิเวอร์พูลแพ้ไปถึง 6 นัดนะครับใน 17 เกมดังกล่าว
แล้วออกบอลมาคราวนี้อาร์เซนอลตัดได้ครับ ซูบิเมดี้เปิดเข้าไปเยเคเลสโขกชงมาให้กับทรอสซัดยิงเลยครับลูกนี้ติดที่โกนาเต้
เกมเริ่มแล้วครับเป็นลิเวอร์พูลครับที่ได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ
ยังคุกคิกอยู่แม็กลิสเตอร์ต้องเคลียร์ออกมา
จากขวาไปซ้ายมือของหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ
กักโปจะดีดขึ้นหน้าก็ทำได้ไม่ดีครับยังมีแม็กลิสเตอร์มาช่วยบอลเร็วมาแล้วโอเดกาดออกมาขวาสุด
แล้วออกบอลมาคราวนี้อาร์เซนอลตัดได้ครับ ซูบิเมดี้เปิดเข้าไปเยเลสโขกชงมาให้กับทรอสซัดยิงเลยครับลูกนี้ติดที่โกนาเต้
ซาก้า ดวลอยู่กับฟานได
ยังถูกพลิกอยู่แม็กลิสเตอร์ต้องเคลียร์มา
ซาก้าเข้าไปโทษแต่งเข้าซ้าย
กัปโปจะดีดขึ้นหน้าก็ทำได้ไม่ดีครับยังมีแม็กลิสเตอร์มาช่วยบอลเร็วมาแล้วโอเดกาออกมาขวาสุด
แล้วต่างป๊อปปั่นเลยครับแม่ไปเข้าซองของอลิสซงเบเกอร์ครับ
ซาก้า ดวลอยู่กับฟานได ซาก้าเข้าไปโทษแต่งเข้าซ้าย
อลิซงเนี่ยเขาดักรออยู่แล้วนะครับลูกนี้
แล้วทางป๊อปปั่นเลยครับแม่ไปเข้าซองของอลิสซงเบเกอร์
โอเคสให้ไปที่โคนาเต้อลิซง แม็กลิสเตอร์ชิงมาที่โก
อลิซงเนี่ยเขาดัก
รออยู่แล้วนะครับลูกนี้
นาเต้ แบรดลีย์ เล่นตรงริมเส้นครับกลับเข้ามาที่แบรดลีย์พาควบขึ้นมาแล้วให้มาที่ฟริมปงแต่บอลมันนำหน้าไปครับ
โอเคส ให้ไปที่โคนาเต้
คือหลังลูกนี้เกือบไม่ดีครับแล้วแบรดลีย์เก็บลูกนี้แล้วยิงชนคานครับโอ้โหกักโปเก็บได้แล้วตั้งป้อมยิงลูกนี้ติดบล็อกของทิมเบอร์ครับ
อลิซง แม็กลิสเตอร์ชิงมาที่โกนาเต้ แบรดลีย์ เล่นตรงริมเส้นครับกลับเข้ามาที่แบรดลีย์พาควบขึ้นมาแล้วให้มาที่ฟริมปงแต่บอลมันนำหน้าไปครับ
เข้าทางแบรดลีย์ครั้งหนึ่งแบรดลีย์แตะมา แม่ไม่ผ่านกาเบียครับคราวนี้เคลียร์ขึ้นหน้าไปก่อนครับ
คือหลังลูกนี้เกือบไม่ดีครับแล้วแบรดลีย์เก็บลูกนี้แล้วยิงชนคานครับโอ้โห
โอ้เกือบไปครับอาร์เซนอล
เป็นจังหวะแก้เพรสที่สวยงามของลิเวอร์พูลครับ
กัปโป เก็บได้แล้วตั้งป้อมยิงลูกนี้ติดบล็อกของทิมเบอร์ครับ
แบรดลีย์จ่ายทะลุช่องมาฟิมปงแล้วซาลิบาส่งคืนมาไม่ได้เห็นดาบิดรายาครับ
เข้าทางแบรดลีย์ครั้งหนึ่งแบรดลีย์แตะมา แม่ไม่ผ่านกาเบียครับคราวนี้เคลียร์ขึ้นหน้าไปก่อนครับ
โอ้โหยังดีที่บอลเนี่ยไปชนคานนะครับ
โอ้เกือบไปครับอาร์เซนอล
เป็นจังหวะแก้เพรส สวยงามของลิเวอร์พูลครับ
ซาลิบาเนี่ย
แบรดลีย์จ่ายทะลุช่องมาฟิมปงแล้วซาลิบาส่งคืนมา
ไม่เห็นราย่าแน่นอนนะครับราย่าต้อง ส่งเสียงนะครับแบบนี้
ไม่ได้เห็นดาบิดราย่าครับ
ซาก้าดวลกับเคอร์เคส
โอ้โหยังดีที่ บอลไปชนคานนะครับ
ยังดวล หลอกล่ออยู่ ให้กลับเข้ากลางมาที่ซูบิเมนดี้
ซาลิบาเนี่ย ไม่เห็นราย่าแน่นอนนะครับราย่าต้อง
ไรซ์ ทรอ
ส่งเสียงนะครับแบบนี้
ซาดวลกับบรัดลีย์ทรอซาแต่งเข้าขวาแล้วยิงเองเลยครับลูกนี้แม่
ซาก้าดูกับเคส ยังดวล
บอลมาฉลับแล้วก็ค่อยๆกลิ้งออกหลังไปครับให้มา
หลอกล่ออยู่ ให้กลับเข้ากลางมาที่ซูบิเมนดี้
เยเกรส ดวลอยู่กับโกนาเต้
ไรซ์
แล้วให้ต่อไปที่ทิมเบอร์สวยเลยครับลูกนี้สุดเส้นหลังเปิดมาโขกเคลียร์มาก่อนกับบรัดลีย์แล้วไหลดีดเลยครับแม่ยังมีอลิสซงอยู่ตรงนั้น
ทรอซา ดวลกับแบรดลีย์ทรอซาแต่งเข้าขวาแล้วยิงเองเลยครับลูกนี้แม่ บอลมาฉลับแล้วก็ค่อยๆกลิ้งออกหลังไปครับให้มาเยเกรส
เซฟเอาไว้ได้ครับ
อีกครั้งที่ทิมเบอร์นะ
ดวลอยู่กับโกนาเต้
ทางวิ่งแกดีจริงๆครับ
แล้วให้ต่อไปที่ทิมเบอร์สวยเลยครับลูกนี้สุดเส้นหลังเปิด
มาแบบนี้ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ
โขกเคลียร์มาก่อนกับแบรดลีย์แล้วไหลดีดเลยครับแม่
เนี่ยครับเจาะเข้าไปได้ถึงเส้นหลัง cut back แล้วเปิดแล้วแต่ว่า
ยังมีอลิสซงอยู่ตรงนั้น เซฟเอาไว้ได้ครับ
มันไม่เข้าเป้าพวกเดียวกันครับ
ครั้งที่ทิมเบอร์ครับทางวิ่งแกดีจริงๆครับ
เกือบได้ประตู
อลิสซงเตะเปิดเกมขึ้นมาแล้วแอนโทนีเทเลอร์ครับก็เป่าจบเกมครึ่งแรกไปเลยครับอาร์เซนอลยังเสมอกับลิเวอร์พูลอยู่
มาแบบนี้ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ เนี่ยครับเจาะเข้าไปได้ถึงเส้นหลัง cut back แล้วเปิดแล้วแต่ว่า
0-0นะครับ
มันไม่เข้าเป้าพวกเดียวกันครับเกือบได้ประตู
ครึ่งหลังเริ่มแล้วครับเป็นอาร์เซนอลที่เขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับ
ส่งเตะเปิดเกมขึ้นมาแล้วแอนโทนีเทเลอร์ครับก็เป่าจบเกมครึ่งแรกไปเลยครับอาร์เซนอลยังเสมอกับลิเวอร์พูลอยู่0-0
บุกจากขวาไปซ้ายมือของหน้าจอครับ แมคคาลิสเตอร์โดนโอเดกาเข้ามายังไปได้แมคคาลิสเตอร์ให้มาจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของ
ครึ่งหลังเริ่มแล้วครับเป็นอาร์เซนอลที่เขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับ
ลิเวอร์พูลครับ
บุกจากขวาไปซ้ายมือของหน้าจอครับ
แย่เข้าไปจังหวะเสียเปรียบ แมคคาลิสเตอร์
แมคคาลิสเตอร์โดนโอเดกาเข้ามายังไปได้แมคคาลิสเตอร์ให้มาจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของ
ใช้ตัวพิงก่อนเลยนะครับ
เอาละครับโซโบสไลยิงเองเลยครับแม่แต่ว่าบอลมัน
เข้าไปจังหวะเสียเปรียบ
หลุดกรอบออกหลังไปไกลพอสมควรครับลูกนี้
แมคคาลิสเตอร์
โอ้โหแต่คราวนี้
ใช้ตัวพิงก่อนเลยนะครับ โอ้ครับสุบสลายิงเองเลยครับแม่แต่ว่าบอล
เรดาร์ไม่ทำงานครับ
บรัดลีย์
มัน หลุดกรอบออกหลังไปไกลพอสมควรครับลูกนี้โอ้โหแต่คราวนี้
ฟริ มปงแตะไปยังไปได้ครับมีเดคเคนไรท์มาซ้อนแล้วเปิดเข้ามายังโขกออกมาได้ครับซาริออนแล้วยิงลูกนี้โอ้โซโบสไลบอลมัน
เรดาร์ไม่ทำงาน
เหินข้ามคานขึ้นอัฒจันทร์ไปเลยครับ
บรัดลีย์ ฟริมปง
ครองบอลอยู่นานครับมีโอกาสแล้วฟริมปงลุยเข้าไปมีส่วนร่วมเป็นระยะแล้วนะครับ
แตะไปยังไปได้ครับมีเดคเคนไรท์มาซ้อนแล้วเปิดเข้ามายังโขกออกมาได้ครับซาริออนแล้วยิง
แล้วก็โซโบยิงครับ
กาโปเล่นกับเวียสกลับหลังมาที่ฟานได